เฮ้ยเราขอโทษเรามาสายนิดเดียวเอง
เออไม่เป็นหรอกไป
ไป
เฮ้ยพวกแกดูสินั่นใคร
เฮ้ยเพื่อนรักแกไม่ใช่เหรอเพลง
ไปหาอะไรสนุกสนุกทำกันไหม
ไปดิ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะครับ ครูมีข่าวดีจะมาแจ้งนะครับ ก็คือนักเรียนของห้องเราได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กดีสีชอทอเป็นบุคคลต้นแบบในการทำความดีนะครับ ซึ่งก็คือนางสาวจิดาภาสุวรรณคีรีครับ
นี่พวกแกทำไมนางนั่นมันได้เกียรติบัตรอีกละ ทำอะไรก็ดีไปซะทุกเรื่องเลยอะ
แล้วแกอยากทำให้มันดูแย่ไหมล่ะ
แล้วแกมีแผนเหรอ
ฉันมีละ
แผนอะไรของแกวะ
ไป
ไป
นี่โต๊ะมันใช่ไหม
ใช่ตัวนี้แหละ
บิวแกลองไปหาดิ
โอเคเลย ไม่มีหรอพวกแก
ใต้โต๊ะ
มีปะนี่ไง ใช่ปะ
ใช่ไป
เป็นไงใช่ไหม อย่างนั้น
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับนักเรียน เดี๋ยวครูขอตรวจการบ้านแป๊บนึงนะครับ ทำไมส่งมาแค่นี้ จิดาภา การบ้านเธออยู่ไหนไอ้อ้วน ทำไมไม่เอาการบ้านมาส่ง
หนูหาไม่เจอค่ะ
จะมาโกหก แค่การบ้านนะ
คิดว่าต้องมีคนเอาไปแน่ๆเลย
อย่ามาเถียงผู้ใหญ่ ผมอาบน้ำร้อนมาก่อนคุณ แค่มาส่งการบ้านแค่นี้ ถ้ามันส่งไม่ได้ เธอก็ไปตายซะ ถ้ามันส่งไม่ได้ เธอก็ไปตายซะตายซะ
เฮ้ยป๊อปเราขอโทษ เราไม่คิดว่าแกจะคิดสั้นแบบนี้ ที่เราทำไปเราแค่หยอกเล่นกับเพื่อนๆแค่นั้นเอง อย่าทำอะไรแบบนี้เลยนะ
ครูไม่รู้หรอกนะว่าพวกเราทะเลาะอะไรกัน แต่เราก็ได้บทเรียนแล้วนะณัฐพร ว่าการกลั่นแกล้งกัน ถึงเราจะมองว่ามันสนุก แต่เพื่อนเขาไม่สนุกกับเราด้วย สำหรับเธอจิราภา อย่าคิดอะไรแบบนี้อีกนะครับ ชีวิตของเราเกิดมา เรายังมีคนข้างหลัง ยังมีเพื่อน ยังมีคนที่เขาหวังดีกับเรา ถึงแม้เราจะเสียใจ หรือเราทุกข์ เรามีปัญหา เราอย่าลืมว่ายังมีครู มีเพื่อนๆ ที่พร้อมให้คำปรึกษาเรา อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับ